สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ทั้งชาวไทยและสปป.ลาวทุกคนเลยครับ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดคุยถึงศึกประลองคู่ที่ 7 จากมหาศึกคนชนเทพ จากเนื้อหาฉบับเต็มที่ออกมาเนี่ยทำให้เราคลายความสงสัยกันแล้วล่ะว่าใครต้องเจอกับใคร และแน่นอนว่าตัวแทนฝั่งเทพนั้นคือผู้เข้าแข่งขันรายใหม่ที่เพิ่งเสนอชื่อเข้าสู่เวทีการประลอง เจ้ายมโลกราชาแห่งเฮลเฮม มหาเทพจากตำนานกรีก ฮาเดส ซึ่งเหตุการณ์ก่อนที่ฮาเดสจะเสนอตัวเองเข้าไปในการแข่งขันเนี่ยคือผลคะแนนที่ฝ่ายมนุษย์ สามารถทำแต้มกลับมาตีเสมอฝั่งเทพได้เป็นหนที่ 2 ด้วยสกอร์ 3-3 และนี่คือการวิเคราะห์ของเฮอร์มิส เฮอร์มิสได้กล่าวเอาไว้ว่าคะแนนกลับมาเสมอกัน 3-3 อีกแล้ว ดูเหมือนว่าการทรยศของบุตดาจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อพวกเรา หากเราพ่ายแพ้อีกครั้ง ความได้เปรียบจะตกไปอยู่ฝั่งมนุษย์ทันที ทางด้านของเทพเจ้าซุสก็ได้ตอบกลับแบบทันควัน ถูกต้อง เราจะต้องชนะในรอบถัดไป ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีการใดก็ตาม เฮอร์เมสเนี่ยก็ครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งจะเอาใครมาแทนตำแหน่งของบุดดาที่ทรยศไปดีเนาะติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วก็เหลือบไปมองเห็นเทพสงครามแอเรียสพอเทพสงครามสุดหล่อนี่สะดุ้งโหยงเลยล่ะ ฉันเหรอแอเรียสที่กำลังรวบรวมสติอยู่พักหนึ่งกำลังจะยกมือแล้วบอกว่าฉันไปเอง ใช่แล้ว นี่คือเสียงของฮาเดสทำเอาเทพเจ้าซูส เฮอร์เมสและก็แอเรียสถึงกับตะลึงเลยซุสที่กำลังเหวออยู่ก็ถามว่า อะไรทำให้ราชาแห่งเฮลเฮมอยากเข้าร่วมนะฮาเดสเนี่ยก็ตอบแบบหล่อๆเลยล่ะว่าคำถามโง่ๆนะไอ้งั่งเอ้ยไอ้งั่งเนี่ยไม่มีนะผมเติมเอาเอง หลังจากนั้นฮาเดสก็ถอดหน้ากากออกเพื่อโชว์ใบหน้าอันหล่อเหลา แล้วก็บีบมันแตกดังเพลงหลังจากฮาเดสถอดหน้ากากออกพอเห็นใบหน้าเต็มๆแล้วเนี่ยเกิดคำถามขึ้นในหัวของผมเลยว่ารอยสักที่ตาขวาหายไปไหน เพราะตอนที่ฮาเดสใส่หน้ากากอยู่เนี่ยจะมีรอยสักโผล่ขึ้นมาระหว่างคิ้ว แต่พอถอดออกปุ๊บใบหน้ากลับเกลี้ยงเก่า รอยสักที่ตาขวาไม่มี มีแต่ฝั่งหน้าผากซ้ายคำถามคืออาจารย์แกตั้งใจทิ้งเอาไว้ให้เป็น Easter egg หรืออาจารย์แกลืมวาดรอยสักกันแน่ และนี่คือหนึ่งปริศนาจากตอนที่ 54 และฮาเดสเนี่ยก็กล่าวว่า งั้นขอตอบแบบตรงๆเลยนะ นี่คือการล้างแค้นเพื่อน้องชายที่รักของฉัน โพไซดอน แล้วก็ตัดจบตอนที่ 54 ไป และเมื่อรายชื่อตัวแทนฝั่งเทพปรากฏขึ้นทำให้บุญฮิวต้องตัดสินใจเลือกตัวแทนฝั่งมนุษย์ในรอบที่ 7ทีมงานนำภาพขึ้นมาหน่อย ไม่ ผมไม่มีทีมงาน ภาพในมังงะเนี่ยคือแสงจ้าแบบเงาลางๆ แต่ก็ดูรู้แหละว่าใคร ชายผู้นี้คือปฐมจักรพรรดิพระองค์แรกแห่งแผ่นดินจีน จิ๋นซีฮ่องเต้และภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดไปที่จักรพรรดิจิ๋นซีเดินทอดน่องมองหาห้องของตัวเองและคือไอ้ระหว่างเดินหาห้องเนี่ยจิ๋นซีฮ่องเต้แกก็ระเบิดทุกอย่างที่ขวางหน้าเพื่อหาห้องของตนเองจนมาสะดุดตาเจอเข้ากับป้าย VIP สงสัยนี่จะเป็นห้องของฉันจากนั้นจิ๋นซีก็เข้าไปในห้องและเจอกับเฮอร์มิสและแอเรียสส่วนซูสและฮาเดสก็ไปยังห้องอื่นแล้วเพื่อรอการประลองส่วนเวทีการประลองนั้นถูกเปลี่ยนไปในธีมของนรกเพื่อต้อนรับการมาของราชาแห่งเฮลเฮมหลังจากนั้นจิ๋นซีก็เข้ามาและนั่งลงบนโซฟาของฮาเดส ทำเอาแอเรียสและเฮอร์มิสตกใจกันเลยล่ะ นี่ฮาว everyone ที่นั่งนี่มันช่างยอดเยี่ยมซะจริงแล้วก็แอเรียสถูกจับทุ่มเลือดกำเดาไหลนั่นแหละคือจิ๋นซีฮ่องเต้แกเปิดตัวได้โคตรเกรียนผมบอกเลยแอเรียสนี่เลือดพุ่งอยู่ที่พื้นเลยล่ะส่วนเฮอร์มิสก็พยายามอธิบายว่าท่านแอเรียสเนี่ยมีเจตนาดีแค่จะพาไปส่งนะทางด้านของจิ๋นซีตอบว่าไงรู้ไหม เจ้านะ ถ่อมตัวหน่อยหัวสูงไปแล้วเฮอร์มิสนี่กล่าวขอโทษแบบงงๆเลยล่ะและจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยก็กล่าวต่อหน้าสองเทพเลยล่ะว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าที่นี่คือที่ไหนเจ้าอยู่ต่อหน้าจักรพรรดินี่คือบัลลังก์ที่ฉันอยู่และก็ตัดจบ คือเปิดตัวออกมาได้โคตรเท่เลยครับสำหรับจิ๋นซีฮ่องเต้ผมว่าน่าจะได้ใจหลายๆคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะและแน่นอนว่าตัวแทนคู่ที่ 7 คือ ฮาเดสปะทะจิ๋นซีฮ่องเต้นี่คือตัวแทนฝั่งเทพและฝั่งมนุษย์ที่ตัวแทนของทั้งสองฝ่ายถูกเลือกอย่างเป็นทางการ ซึ่งผมต้องขอบอกเลยว่าพลังของคู่นี้นั้นยังคงเป็นปริศนาเพราะทั้งสองตัวละครยังไม่ถูกเปิดเผยพลังออกมาแต่ก็เผยให้เห็นบางส่วนของพลังของจิ๋นซีฮ่องเต้แล้วล่ะซึ่งเป็นการถล่มหอคอยเพื่อหาห้องของตนเองการต่อสู้จะออกมาในรูปแบบไหนนะน่าตื่นเต้นจริงๆเอาละเดี๋ยวผมจะมาทิ้งท้ายเอาไว้อีกสักประเด็นหนึ่งก็แล้วกันเป็นประเด็นของตัวละครใหม่อย่างนอสตราดามุสตัวแทนฝั่งมนุษย์ผู้มาจากขุมนรกและถูกบุญฮิลวางหมากไว้เป็นตัวโจ๊กเกอร์ขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะว่านี่เป็นการคาดเดาของผมผมคิดว่าบุญฮิลอาจจะเก็บนอสตราดามุสเอาไว้เจอกับเทพสององค์นี้ โอดินและเบลเซบับนอสตราดามุสเนี่ยเป็นหมออีกาที่รักษากาลโลกรวมถึงเป็นหมอดูสำหรับโอดินเนี่ยผมคิดว่าเทพองค์นี้ร้ายแน่นอนไม่รู้เหมือนกันว่ามีแผนการอะไรอยู่อยากล้างบางมนุษย์หรืออยากล้างบางเทพ หรืออยากชำระล้างจักรวาลกันแน่ซึ่งยังเป็นปริศนาอยู่แต่ผมเชื่อว่ามีหนึ่งคนที่รับรู้แน่นอนนั่นคือบุญฮิลและอาจเป็นเหตุผลที่บุญฮิลลุกขึ้นมาต่อต้านเทพอย่างสุดกำลังแต่ผมคิดว่าอาจจะอยากล้างบางมนุษย์แหละนะเพราะชายที่ชื่อว่านอสตราดามุสเหตุผลง่ายๆเลยคือเจ้าหมอนี่ทำลายสะพานไบฟอสส่วนทางด้านของเบลเซบับเนี่ยหมอนี่คือราชาแห่งโรคระบาดและนอสตราดามุสคือหมอผู้ยับยั้งโรคระบาดซึ่งก็เป็นเหตุผลที่พอจะเข้าใจได้แหละหากทั้งคู่ต้องต่อสู้กันและผมกล้ายืนยันเลยแหละว่าทั้งเบลเซบับและโอดิน พลังน่ากลัวแน่นอน คือมาจนถึงตอนนี้เนี่ย โอดินค่อยๆเผยความน่ากลัวของตนเองออกมาเทระนิดเทระนิด และเผยรอยยิ้มยอดฮิตมา 2-3 รอบแล้วล่ะ รอยยิ้มแบบโพไซดอน รอยยิ้มแบบฮาจุน ก็ต้องมาดูกันว่า รอยยิ้มนี้จะรักษาอาถรรพ์ของตนเองได้นานแค่ไหน เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี